เอาละค่ะ มากันที่ สายต่างๆนะคะ ที่ขอความช่วยเหลือเข้ามาแล้วเราก็ติดต่อไปหาด้วยนะคะมีหลายๆสายเลย เพราะว่าเราจะได้ส่งผ่านทั้งเรื่องของความช่วยเหลือเกี่ยวกับรถเข็นวีลแชร์นะคะเรื่องของงานทำนะเรื่องของการเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันต่างๆด้วยเนี่ยคือจะช่วยทุกทางเลยให้ได้มากที่สุดนะคะ มาที่เคสแรกกันก่อนนะคะคุณอุนิตาสิงห์นาครองนะคะ คุณอุนิตาสิงห์นาครองหรือเปล่านะคะไม่แน่ใจเดี๋ยวถามคุณอุนิตาเลยดีกว่าอยู่ในสายแล้ว คุณอุนิตาสวัสดีค่ะ คุณอุนิตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตไม่แน่ใจอ่านนามสกุลถูกต้องหรือไม่นะคะ
สิงห์นาคองค่ะ
คุณอุนิตาสิงห์นาครองนะคะเราเป็นคนพิการประเภทไหนแล้วก็มีความต้องการให้เราช่วยเหลือทางด้านไหนบ้างคะ
ประเภทสี่ค่ะแต่ว่าก็คือกินยาแค่เม็ดเดียวค่ะแค่เม็ดครึ่งแต่ว่าก็คือทำงานได้ทุกอย่างนะคะอยากมีงานทำที่แบบว่า
อืม
เออเป็นงานด้านงานขายก็ได้หรือว่างานเลี้ยงเด็กก็ได้ค่ะ
ค่ะคือต้อง
เพราะว่าเคยอยู่เนอร์เซอรี่มาก่อนค่ะ
ค่ะ อ๋อเคยอยู่เนอร์เซอรี่ด้วย
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจเนาะก็คือเราเนี่ย คือมีเรื่องของจิตใจถูกไหมคะที่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เป็นประเภทนี้แต่
ใช่
ก็คือว่าอย่างที่บอกว่าคือบางคนอาจจะทำความเข้าใจไม่เข้าใจเราอะเนาะ
ใช่ค่ะ
บางคนไม่เข้าใจเฮ้ยมีความบกพร่องทางด้านของเรื่องจิตใจเอยเนี่ย จะดูแลหรือทำงานอื่นๆจะขี้โมโหหรือเปล่าจะดูแลเด็กได้หรือเปล่าอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช
นะคะ
่
น้องอุนิตาเล่าให้ฟังหน่อยว่าคือจริงๆเป็นยังไงอะเราทำงาน
คือจริงๆแล้วทำได้ทุกอย่างค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วปกติแล้วเนี่ยก็คือถ้าคนพิการโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะมีซึมเศร้าแล้วเขาจะมีแบบ
ค่ะ
คิดฆ่าตัวตายแต่เราไม่อย่างนั้นค่ะคือเราทำงานได้เป็นปกติทุกอย่างก็คือไม่ได้ขี้โมโหคือเราสามารถอยู่กับเด็กอยู่กับผู้ใหญ่อยู่กับคนแก่ได้เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นคริสเตียนด้วยแล้วก็ดูแลน้องที่โบสถ์ด้วยอะไรเงี้ยทำให้
อืม
เราเชื่อว่าความรักเนี่ยจะดูแลแล้วก็ปกป้องเราเพราะ ก็คือแบบว่าก็คือเคยอยู่เนอร์เซอรี่มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะคือทำงานด้านนี้มาก่อนอยู่กับเด็กๆมาก่อนแล้วเด็กก็จะชอบอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมๆๆเห็นไหม
ใช่ค่ะ
นะเพราะว่าเอาจริงๆนะคนทั่วไปอะค่ะที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของจิตใจที่ต้องไปปรึกษาจิตแพทย์อย่างเงี้ย
ค่ะ ใช
หรือนักพัฒนาการนักพัฒนาทางด้านจิตใจอย่างเงี้ยคือมีอยู่แล้วอะใช่ไหมคะน้อง
่ ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่เป็นปกติค่ะใช่
อุนิตาเป็นปกติก็คือเหมือนคนทั่วไปนี่แหละนะคะ
ค่ะใช
บางคน่น่ะที่เขาอาจจะแบบ เป็นคืออาจจะไม่ได้มีบัตรคนพิการแต่เขาก็มีภาวะอาจจะเยอะด้วย
ใช่ค่ะ เยอะกว่าเรา <chuckles>
เออ
ใช่ค่ะบางคนเครียดเยอะกว่าเราเราก็ว่าเอ๊ะเขาก็ถามว่าเอ๊ะทำไม
ใช่ไหมคะ
เราเป็นผู้พิการได้ยังไงเพราะว่าเราก็เป็นปกติทุกอย่างคือดูแลแม่แม่ก็บอกว่าเออเราทุกวันนี้เราก็ใช้ชีวิตปกติทุกอย่างแล้วก็ขายประกันได้ด้วยนะคะก็คือทำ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 ได้ทุกอย่างอะค่ะ
อือฮึๆ อื มๆ
ใช่
เรารู้สึกว่าสายตาคนมองมันแปลกๆไหมคุณอุนิตาถ้าเวลาไปสมัครงานแล้วต้องเอาบัตรคนพิการให้ด้วยอย่างเงี้ย
ไม่ได้ให้ค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ให้ใช่เราก็ไปสมัครเราก็เป็นปกติเหมือนคนทั่วไปทุกอย่างแต่ที่บอกเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราอายุมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยหางานยากนิดหน่อย
อืมๆ อืม ค่ะ แต่เราก็ยังมีเบี้ยความช่วยเหลือเนาะ
ค่ะ
ตามบัตรคนพิการนะใช่ไหมคะแล้วอันนี้ก็อยากจะประชาสัมพันธ์อีกมุมหนึ่งอะอีกด้านหนึ่งบางคนก็อายอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่กล้าแต่จริงๆแล้วตัวเองอาจจะลำบากอยู่อะค่ะเข้าใจไหมคะเออบางคนอาจจะ
ค่ะใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ลำบากแต่ส่วนเนี้ยถ้าเกิดว่าขึ้นทะเบียนเป็นคนพิการแล้วมันก็จะมีสวัสดิการต่างๆที่จะช่วยเหลือเป็นพิเศษให้นะคะมี
อืม
เรื่องของการกู้เงินอย่างเงี้ยพกเขาก็จะมีให้ด้วย
ใช่อยากได้ทุนนะคะจริงๆเราก็อยากได้ทุนมาประกอบอาชีพไม่อยากทำงานเหมือนกันนะคะอยากได้ทุนเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ใช่ค่ะอยากมาทำกิจการก็คุยกับแม่แม่ก็เป็นผู้พิการนะคะแม่นอนติดเตียงอยู่ตอนเนี้ย
อา อืม มาทำธุรกิจเองอย่างงั้นใช่ไหมอืมๆ โอ้
ใช่ค่ะ
เออๆๆๆได้ๆๆเพราะว่าจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่เพราะว่าทีมงานประสานให้เบื้องต้นแล้วนะคะเป็น
ค่ะ จริงเหรอคะค่ะขอบคุณค่ะ
สายด่วนช่วยเหลือสังคมอะค่ะ 1300นะคะเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปหาคุณอุนิตานะคะ
ค่ะ
ลองถามเขาได้เลยว่าแบบเออจะอยากจะกู้เงินมาประกอบธุรกิจอย่างเงี้ยเรามีบัตรคนพิการอยู่แล้วนะคะมันจะต้องทำยังไงได้บ้างนะหรืออีกด้านหนึ่งอะยังเรื่องของกระบวนการการกู้เงินหรืออะไรพวกเนี้ยอาจจะยากหน่อยอาจจะใช้เวลาไม่ใช่ยากหน่อยอาจจะใช้เวลาดังนั้นของานก่อนอานะคะก็อาจจะเดี๋ยวมีงาน
ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
matching งานที่มันเหมาะกับเราอะค่ะนะคะให้คุณอุนิตาได้ไปลองพูดคุยกับสถานประกอบการดูเนาะ
อ๋อ อ่าขอบคุณมากนะคะ
ค่ะคือคุณอุนิตานี่อยู่ที่ชลบุรีใช่ไหมคะ
ยังไงเรา ใช่ค่ะอยู่ทุ่งกาดค่ะอยู่กับแม่ตอนเนี้ย <laughs> แม่ก็นอนรออยู่ ว่าเมื่อไหร่ลูกสาวจะได้ทำงาน
อืม อื
<laughs> ค่ะใช่
มๆๆว่างงานมานานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
ก็ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
อืมก่อนหน้านี้ก็คืองานล่าสุด
แต่ก่อนขายขายขายเครื่องนวดสุขภาพค่ะ
อาอางานล่าสุดเป็นขายเครื่องนวดแต่โอ้โฮมีประสบการณ์ทั้งขายของเออเป็นเซลส์ได้พูด
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะใช
ได้จูงใจให้ข้อมูลได้แล้วก็อะไรอีกนะที่เลี้ยงเด็กอาเลี้ยงเด็กก็ได้
่ ได้ ค่ะ อ่าใช่ใช่ค่ะ
นะคะอะ
ค่ะ
ยังไงใครที่สนใจได้ยินแล้วอยากจะลองพูดคุยกับน้องอุนิตาก็ลองคุยกันได้นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงทางเจ้าหน้าที่ สายด่วนช่วยเหลือสังคม1330จะติดต่อหาคุณอุนิตานะคะชื่อคุณ กัล
ตุ๋มค่ะ
ยาพรหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่จะชื่อคุณกุลยาพรนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
จดชื่อไว้หน่อยก็ได้นะคะเดี๋ยว <chuckles>
คุณกุลยาพรนะคะ
ใช่ๆๆเพราะสมัยนี้เนาะแก๊งคอลเซนเตอร์มันเยอะอะเนาะ อ๋อขออภัยคุณกัลยาพรค่ะขออภัย
อ่าใช่ค่ะ การลยาพร
ค่ะ
ค่ะโทรมาจะติดต่อมาวันนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวยังไงทีมงานเราพูดคุยหลังไมค์อีกทีนึงค่ะนะคะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้น่ารักมากๆเลยนะคะคุณอุนิตาต้องดูแลคุณแม่ด้วยอะก็เป็นคุณลูกที่ต้องดูแลคุณแม่นะคะต้องการงานทำแล้วก็ถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ยอยากมีธุรกิจจะได้ดูแลคุณแม่ไปด้วยแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองไปด้วยค่ะเนี่ยเดี๋ยวมีคำแนะนำให้แน่นอนนะคะจากเจ้าหน้าที่สายด่วนช่วยเหลือสังคม1300นะคะ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทำสร้างเพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์